EP 2 ไปด่านคุกใต้ดินของหัวกะโหลก กระดูกนะ ด่านกระดูก รูปปั้น เมื่อกี้เป็นน้ำบวชนั่นนี่คือ เป็นแบบรูปปั้น เพิ่มชีวิตเพิ่มมานาให้พวกเรานะ ไอ้ที่ผมใช้นี่ก็คือ รูปปั้นของนักเลงหรือรูปปั้นแบบเพิ่มให้พวกเรากระสุนใหญ่ๆนะ อย่างเมื่อกี้ตั้งแต่ EP 1มาเลย โอ้ยกระสุน โอ้ยกระสุนย้อนผล ลุยกระสุนกัน จริงได้ รูปปั้นพ่อมดนี่คือรูปปั้น เวลาพวกเราใช้สายฟ้าหรือใช้ พลังนะ มันก็ แค่มีไอ้พวกหนอน หรือพวก เวทมนต์ มา อย่างเดียวนะ นี่คือสัตว์เลี้ยงแบบ กัน ต้านทานพิษนะ มีสัตว์เลี้ยงเยอะแยะนะแต่ผมเจอแค่สัตว์เลี้ยง หัวด่านเครื่อง นี่นะครับใหญ่นะครับกระสุนใหญ่ใหญ่นะครับ โอ้ทีเดียวตายหมดเกลี้ยงนะ จะถึงหัวหน้าแล้ว เราไปสู้หัวหน้า2 รุม 1กัน ที่จริงมีด่าน4ด้วยนะแต่มันก็แบบ ระดับยากนิดนึงนะแต่น่าอยากยากระดับยากปานกลาง เพราะมีหัวหน้า2ตัวแบบนี้นะ ถ้าใช้ไม่เก่งก็สู้ไม่ได้นะ หัวหน้า2ตัวแบบนี้ถ้าคุณได้ภารกิจ หรือความท้าทายแบบระดับยากๆแบบนี้นะ คุณหาไอ้พวก อาวุธที่มันโหดๆจะอาวุธนี้แล้วก็อาวุธอื่นๆนะที่มันโหดๆถึงจะได้นะ ถึงจะแม่งผ่านได้นะ เพราะว่ามันจะเป็นระดับยาก ระดับยากก็มีกว่านี้เองนะถ้าคุณได้แชมป์ เยอะๆนะประมาณ 100-200 นะ คุณจะเจอ คุณจะเจอแบบเป็นภารกิจแบบโหดกว่านี้นะครับ ถ้าได้ 200 แชมป์หรือ 200 แชมป์หรือไม่ก็ถึง 400 แชมป์นะครับ คุณจะได้แบบภารกิจความท้าทายยากมากนะ แล้วก็ได้บั๊กโชคร้าย หรือบั๊กแบบยากๆ สามอัน แล้วก็ได้แบบง่ายๆ แค่หนึ่งอันก็มีนะ บางครั้งก็ได้แบบง่ายๆ ครึ่งหนึ่งนะ ถ้าคุณได้แบบความท้าทายแบบชีวิตคุณเหลือหนึ่ง ชีวิตคุณมีแค่หนึ่งนั่นครับ คุณก็ต้องรักษาเกราะเอาไว้นะครับ ไม่รู้ด่าน 3 ผมจะรอดไหมครับ เดี๋ยวไปต่อใน EP 3 นะครับ เดี๋ยวผมจะมีอะไรบอกใน EP 3 EP สุดท้ายนะครับ บ๊ายบายครับ